ขายตัวรับใช้นักโทษผี มีเกียรติยศด้วยหน้าที่ราชการ มีอนาคตรถยันบ้านด้วยภาษี เสือกกินนอกหลอกกินในใจอัปรี ยอมเป็นทาสนักโทษผีหนีไม่อาย ทุกวันนี้หน้าด้านได้เพราะอำนาจ ยังอุบาทชาติชั่วได้ไม่ฉิบหาย เชิญหลงเหลิงเริงร่าใจให้สบาย วันสุดท้ายกฎแห่งกรรมจะทำงาน ชาติตระกูลจะย่อยยับแหลกสลาย ลูกหลานมุดสุดอับอายไฟชั่วผลาญ พ่อแม่กูทุจริตกิจการงาน ขายวิญญาณให้คนโฉดคนโคตรโกง